Death Invitation บอร์ดเกมสยองขวัญโดยพี่นัทปิ่นโต วางขายแล้ววันนี้ สวมบทบาทเป็นฆาตกรสุดโหด หรือผู้รอดชีวิตที่ต้องหนีตายจากคฤหาสน์สุดหลอน ร่วมมือหักหลังเอาชีวิตรอดไปพร้อมๆกันได้ถึง 8 คน นี่คือบอร์ดเกมคุณภาพฝีมือคนไทย มีติดบ้านไว้ไม่ผิดหวัง ในราคาเพียง 1,250 บาทเท่านั้น สั่งปุ๊บสินค้าพร้อมส่งทันทีและมีจำนวนจำกัด อย่าช้า สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศ หรือกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยังอยู่กับบริษัททัวร์ญี่ปุ่น ทัวร์บ้านผีสิงของญี่ปุ่นกับพี่นัทปิ่นโตนะฮะเกม JSP นะครับ Japan Stigmatized Property คลิปที่ 3 แล้วคนจะมีประมาณ 4 คลิปนะ เพราะว่ามันมี 4 ด่าน ด่าน 3 เราพาทุกคนมาที่เรียวกังที่จังหวัดกิฟุนะครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นโรงแรมแบบออนเซ็นเปิดในปี 1960 นะครับ ซึ่งถ้าเรานับเวลาจริงเนี่ยก็ผ่านไป 60 กว่าปีแล้ว แล้วอยู่ดีๆก็ปิดในปี 2008 เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ถ้าอยากรู้ตามมาเดี๋ยวพาไปดู และนี่คือสถานที่นะฮะสถานที่จริงเลยเรียวกังกล้องแรกภายนอกนะครับ ถามว่าให้จำอะไรได้ไหม ก็เป็นทางเข้าเรียวกังอะนะ มีกล่องจดหมายสีแดง เก้าอี้ ดอกไม้สีชมพู มีของแขวนเต็มไปหมด มีไม้กงไม้กวาดว่าไปอะหลังคาแบบจะพังแหล่ไม่พังแหล่ ตรงฮอลเวย์ครับโถงทางเดิน ตรงนี้เนี่ยเรามีกระมัง2อัน แล้วก็มีชั้นวางของ มีตู้เก็บของ มีโถงทางเดิน ซึ่งประตูปิดหมด ย้ำประตูปิดหมด มีโต๊ะด้วยตัวหนึ่ง พื้นเป็นลายๆนะฮะกระเบื้อง ห้องครัวของเยอะมากนะฮะ โคตรเยอะไม่รู้จะจำอะไรเลยมีขวดเปล่าขวดน้ำมันเปล่าๆมีขวดเครื่องปรุงที่เหลือนี่คือกูจำไม่ได้หรอก พอแม่งเป็นภาพจริงของแม่งเยอะมากๆเลยอะแก้วหาอะไรไม่รู้เต็มไปหมดทิชชู่ โอ้ยกูจะบ้าตาย ต่อมาครับเป็นห้องรับแขก guest room มีเก้าอี้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 ตัวนะครับ 4 ตัวตั้ง 1 ตัวล้มเจ้าแม่กวนอิม 1 ตัว แล้วก็มีโต๊ะกระจกเล็กๆ โอเค อันนี้จำไม่ยาก ถัดมาครับ ห้องโถงใหญ่ คิดง่ายว่าเป็นล็อบบี้อ่ะประมาณนั้น ก็มีเสื่อทาทามิที่พังชิบหายหมดแล้ว รวมทั้งมีอะไรวะเนี่ย โคมไฟเหรอ พัดลม โคมไฟหน้าตาประหลาดประหลาดเต็มไปหมด กระจก2บานนี้ปิดไว้นะครับ มีเครื่องดูดฝุ่นหรือเครื่องถ่ายเอกสารก็ไม่รู้ มีตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นตรงนี้ เป็นภาพพิมพ์ อันนี้เนี่ย กูไม่รู้ดูทันหรือเปล่า แต่ว่าเป็นทางเข้าห้องน้ำใหญ่นะครับ ก็มีป้าย ส่วนใหญ่เป็นป้ายญี่ปุ่น 1 2 3 4 4 ป้าย ประตูเปิด2บาน โอเค แล้วก็ห้องแต่งตัวก่อนจะเข้าออนเซ็น นี่แปลว่ากล้องต้องเยอะกว่า7ตัวแล้ว ไม่ต้องมีออนเซ็นด้วยแน่ๆ กระจก2บานครับ มีคนกดออด แล้วมีออนเซ็นด้วย มีคนมาเคาะกระจกด้วย ใครมาเคาะกระจกวะเนี่ย มีบางอย่างเกิดขึ้นแล้วครับ นี่หรือเปล่า ไม่รู้เลยฮะ ไม่ใช่ด้วยครับ อันนี้มีอยู่แล้วป่ะจำไม่ได้เลยอะ จริงนะยังดูไม่ครบเลยอะ นายรีบอะ นี่ไงอ๋อ Ghost Orb มาแล้ว Ghost Orb จิ้มไปก่อนเลย อย่างแรกที่มีทุกบ้าน ก็คือ Ghost Orb นะครับ เมื่อกี้เรายังดูถึงห้องนี้อยู่ซึ่งเรายังดูไม่ทันจะจบเลยก็ต้องย้ายห้องซะก่อนเลยอะสมมุติว่านี่คือ ภาพปกติของมันแล้วกันนะมีพระพุทธรูปมีเก้าอี้2ตัวมีขวด3ขวด2ชุดมีกระบวยตักน้ำ2อัน กระจกสะท้อนเงาแค่นั้นแหละอะกลับมาที่นี่กล่องโดนเปิดแล้วครับกล่องไปรษณีย์ตรงนี้มีกระดาษตอนแรกมันปิดไว้อยู่อันนะฮะนะฮะไงล่ะคนดูเป็นไงวันนี้มีคนบอกกล้อง7ตีหนึ่งแล้วครับกล้อง7ตรงกระจกเหมือนมีหน้าคนสะท้อนเลยนะครับ กล้อง7ตรงกระจกเหมือนมีหน้าคนสะท้อน อะไร ไม่มี นี่ดูหลอดไฟนี่เหมือนมีผีซ่อนอยู่ในหลอดไฟหรือเปล่า จิตตุงเป่งทั้งนั้นน่ะ มีเสียงนะครับ เสียงใครวิ่งเล่น เหมือนเดินอยู่ในบ้าน เสียงเหมือนใครเดินอยู่ในบ้าน เอ๊ะโต๊ะมันมีไม้ถล่มป่ะวะอันนี้ไม่รู้อะจำไม่ได้ไม่ได้จำ ไม่น่ามี นี่ไงมีดอกไม้มาวางครับ มีคนเอาดอกไม้มาวางครับ อ้าวมีอยู่แล้วเหรอ เหรอ มีอยู่แล้วล่ะ ชิบหาย เฮ้ย เหี้ยตกใจหมดเลยผม รักคุณ ตกใจเพราะมันอยู่ใกล้ด้วยครับใกล้ตาเกินไป ใกล้ตาใกล้ใจ ไม่ดีไม่ดี แคม8มีคนบอกว่าแคม8กระจกบานที่3ก็กระจกบานที่3มันก็สะท้อนกับเก้าอี้กับหินนี่ไงมันไม่ได้มีอะไร โอ้ยนี่สินี่ให้ดูทุกคนมีหน้าโผล่เด็กหน้าเด็กไอ้เหี้ยหน้าเด็กมาเว้ยที่นี่เหมือนจะน่ากลัวว่ะ เหมือนจะน่ากลัวกว่าปกติ มีหน้าเด็ก เอาเว้ย มีแววจะโดนหลอกที่นี่แหละวะ ผีเยอะดิเว้ย เสียงเหี้ยเนี่ย เสียงใครมากระซิบ ตรงไหนอะ ที่ไหน มีเสียงใครกระซิบเลยไม่รู้แต่หาตัวไม่เจอ แม่งตัวอะไรวะ นานี้ มีคนบอกว่าแคม3เหมือนว่าพื้นจะสีเข้มขึ้นเลยนะคะ นี่ไงล่ะแคม2ครับ มีรอยนิ้วมือที่พื้นเต็มไปหมด แคม3พื้นสีเข้มขึ้นเหรอไหนดู อ๋อนี่ปะ เหมือนมีคราบแดงๆเลือดครับใช่เก่งมากทำดีแล้วอันนี้ทำไมมันสีแดงๆวะก่อนหน้านี้มันไม่แดงปะ หรือมันแดงอยู่แล้ววะ อ๋อแดงอยู่แล้ววะเฮีย ตุงเป่ง อันนี้อะไรแดงๆอ่ะไม่รู้กดแม่งให้หมดตอนนี้ นี่ไงมีกล่องบนเจ้าแม่กวนอิม อ้าวมีอยู่แล้วเหรอ นี่ไงอะไรแดงๆตรงนี้ เอ้าชิบหายแล้วผิดหมดเลย มีอยู่แล้วเหรอ งานงอกแล้วกู กดพลาดไม่ได้แล้วนะครับหลังจากนี้ ใช้โควต้า ไปหมดแล้วครับไอ้สีแดงๆทั้งหมดที่เห็นนั่นคือ มันมีอยู่แล้วตั้งแต่แรก กดผิดไม่ได้แล้วนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ไงว่า เอ๊ะอันนี้มันกำแพงขึ้นลาปะ เสียงอะไรวะ ฝ้าถล่มลงมานี่ใช่ปะ โอ้ยระแวงหมดแล้วไม่กล้ากดแย่แล้วไม่กล้ากดเดี๋ยวผิด ต้องหาอันที่มันแบบ จกตาเลยอะ กำแพงแคม4เนี่ยผมว่าเปลี่ยนจริงๆผมว่าลามันขึ้นเยอะไปจริงๆมันต้องผิวเรียบกว่านี้ โอเคเรากอบกู้โควต้า5ครั้งกลับมาได้แล้วครับ โอเคโอเคโอเคกดต่อได้ พร้อมซิ่งแล้วว่ะ ที่นี่พรมเช็ดตีนมันแลบออกมาป่ะ ไม่ใช่จ้า ไม่ใช่นะจ๊ะ ยังไงวัยรุ่น ตะกร้าเขียวนี่มีอยู่แล้วป่ะ มีคนบอกว่าแคม3จุดเลือดที่อ่างไม่ใช่นะครับกดไปแล้วครับผมกดไปนานแล้วไอ้จุดเลือดเนี่ยฮะ มันไม่ใช่เลือดด้วยครับอยากรู้ว่าเนี้ยใช่ไหมฝ้าถล่มดินทลายเนี่ยไม่ใช่นะครับ 2/5 แล้วครับ ประตูบานนี้แง้มป่ะตอนแรกมันปิดแบบปิดสนิทเลยแง้มป่ะ ไม่แง้มนะถูกแล้ว ยันฮียันฮี อุ้ยมีเสียงป๊อแป๊ะ ยันฮีก็ไม่ใช่หนาอ๋อเจ้าผิดสี่อีกแล้ว เชี่ยกดผิดไม่ได้อีกแล้วทุกคน เราจะได้รู้ไงว่าอะไรมันแบบ มีอยู่แล้วหรือยังไม่มีหรืออะไรเงี้ย นี่เป็นการเขาเรียกว่าผิดเพื่อไอ้ นี่มีอยู่แล้วปะวะ ผิดเพื่ออุ๊ยกำแพงห้องกว้างกำแพงห้องกว้าง ไม่ใช่แบบนี้กำแพงห้องไม่ได้กว้างแบบนี้ ฮันน่าฮ่าเฮ้ยเราต้องกดให้ผิดถูกแล้วเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตรงไหนมัน เสียงอะไรวะ เดี๋ยวนะห้องนี้มัน ยันฮี น้ำหายปะ น้ำในบ่อหายปะ เอาไม่เหรอไม่มีอยู่แล้วเหรอ เขาไม่เติมน้ำซะหน่อยมันล้างมานานแล้ว ทุกคนตี 3:30แล้วครับ ยังไงดิ ไอ้เหี้ยห้องเนี้ยไม่รู้จริงๆแบบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะมัน มีอะไรหายหรืออะไรโผล่มาก็ไม่รู้เลยอ่ะคือมัน รายละเอียดมันเยอะไปอ่ะ ผมว่าเรากำลังเข้าโซน anomaly อันตรายแล้วนะครับเพราะว่ามันผ่านมานานแล้ว อ่ะลองอีกอันหนึ่งลูกศรยาวขึ้นลูกศรยาวผิดปกติลูกศรยาวผิดปกติไม่ใช่นะจ๊ะอันนี้แม่งมาแล้วไอ้เหี้ยใครก็ได้ช่วยด้วยจะแตะว้า เชี่ยน่ากลัวน่ากลัวผีผีผีน่ากลัวผี ผี เอ๊ะ นานิโคเร มีอะไรที่นี่อ่ะ แม่งอันเนี้ยมองไม่ออกเลยเก้าอี้หายปะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย พื้นหินมันยาวกว่าปกติปะเนี่ย จำได้ว่ามีแค่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอพื้นอ่ะ ผิด ทำอะไรก็ผิดทำอะไรก็ไม่ดี เอ้ยหูยผมอีกแล้วอ่ะกูเจอผมสองทีแล้วเนี่ย มีผู้หญิงตายในบ่อออนเซ็นมะเนี่ย ได้แต่เดาไปเรื่อยครับ เพราะว่ายังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเห็นหน้ากัน ไอ้เหี้ยขอ ghost orb หน่อยดิ ตี 4แล้วทุกคนชั่วโมงสุดท้าย อึบหน่อย อึบ อึบ ยังไงนี่ ยังไง ไอ้เหี้ยห้องนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ เชื่อไหม อะไรที่เราแบบไม่เห็นน่ะ เก้าอี้เหมือนเดิมนะ มีเสียงคอยเคาะอะไรไม่รู้ว่าทุกคน เกาะเกาะแก๊กแก๊ก ที่ไหนวะ ที่ไหนวะ ใครเคาะเหี้ยอะไรวะ อีกแล้วครับ ช่วยด้วย ที่ไหนอะ เอ้ย อย่าเพิ่งมาแตกตอนนี้นะมันตี 4แล้วเนี่ย เฮ้ย หาไม่เจออะ กดไปก่อน กดไปก่อน คนจะแตกแล้วทุกคน นี่ปะ ใช่เว้ย จำได้ว่ามันเป็นประตูบ้านแบบมีไม้กั้นนี่ไง เฮียรอดไปอีกนิดนึง รอดไปอีกนิดนึง โอ้ยอีกแล้วทุกคน มันจะเอาให้ผมตายให้ได้เลยทุกคน ช่วยหน่อยเร็ว อะไรวะ สิ่งใดที่เกิดขึ้นวะเฮีย กดตรงจานตรงหน้ากูเนี่ยแหละอะ โอ้ยจะแตก จะแตก จะแตกให้ได้เลย ป้าย ป้าย ป้ายชื่อ เอ๊ะ เอ๊ะ กูกดกำแพงทำไมเนี่ย ทุกคน ไอ้เชี่ย อือหือ อะไรครับเนี่ย ออกไปนะ เอ้า ตายเลย อะไรเขาบอกว่ามีของขยับที่กล้อง8ที่บ่อน้ำใหญ่อะห้องอาบน้ำอะมีของขยับ แล้วก็มีของเพิ่มเข้ามาที่กล้อง1แล้วก็มีผู้บุกรุก <laughs> ผู้บุกรุกที่กล้อง8ผี แล้วก็มีของถูกเปลี่ยนที่ในเบอร์6ทางเข้าห้องน้ำมีของโดนเปลี่ยน ยากมากอันนี้ โอ้ แล้วไอ้ผีเมื่อกี้จัดการยังไงวะ กดแล้วมันไม่หายอ่ะ อุ้ยแค่20นาทีกูจะผ่านอยู่แล้ว มึงก็เอาใหม่ ของโดนเปลี่ยนเหรอวะ ไอ้นี่ไง เก้าอี้หายไปปะ มีเก้าอี้ไม้ด้วยทุกคน เมื่อกี้ไม่เห็นเลย จำก่อน เก้าอี้ไม้ ยันฮี ถัง ชั่งน้ำหนัก เก้าอี้ใหญ่ แล้วเมื่อกี้แม่งมีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้ก็ไม่รู้ มันบอกว่ามี extra object ขึ้นมา กูยังไม่รู้เลยแม่งมีอะไรโผล่ขึ้นมา เพราะว่า ตาลายอะของมันเยอะมากเลย อ๋อเชือกวะ ไม่ใช่อะไรวะ แต่เหมือนเมื่อกี้จะมีอะไรสักอย่างตรงเนี้ย แต่มันโล่งครับ แล้วห้องนี้ไม่มีอะไรเลยในครัว แล้วก็เหมือนจะมี อันเนี้ยมีของ บางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ ไม่รู้คืออะไร แล้วเขาบอกห้องนี้มีผี intruder ตรงไหนวะ มา จำที่นี่ให้ได้ก่อนเลยที่เนี้ย มันรายละเอียดมันเล็กๆน้อยๆหมดเลย มันจำยากยาก ห้องนี้ยากสุดเลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นที่ห้องเนี้ย ก็คือไม่รู้ไอ้เหี้ย บอกเลย เสียงแก้วแตกดังเพลง แตกที่ไหนวะ อีเหี้ยเอ้ย มาอีกแล้ว อีนี่มาอีกแล้ว กูหนีก่อน กระจกแตกเหรอ ไม่ใช่นะ กดก่อน ไม่น่าใช่อ่ะ สมแล้วที่เป็นด่าน3 ต้องยากขึ้นบ้างแหละนะ ถุงดำ ถุงดำอำมหิต ถุงดำอำมหิตทุกคน กลายเป็นว่าห้องนี้ไม่ค่อยเจออะไร อันนี้อยู่ครบทุกอย่าง เก้าอี้ถัง ที่ชั่งน้ำหนัก เก้าอี้ยาว กระบวย2อัน น้ำ2ชุด เก้าอี้2ตัว ฝักบัว2อัน อ่ะ จำแม่งให้หมดเลยมา อันนี้ดิ อะไรวะเนี่ย ไม่มีจ้ะ ว้าย อะไรครับเนี่ย เฮีย ใครวะเนี่ย หลังๆไม่กล้าแช่กล้องแล้ว เดี๋ยวตายอีก เลื่อนหนีนะครับ เมื่อกี้ intruder นะ ผู้บุกรุก น่าจะเป็นคนละมั้ง มั้งนะ เขาเซ็นเซอร์หน้าไว้อะ ไม่รู้ว่าอาจจะมีแบบ homeless อะไรมานอนที่นี่หรือเปล่า มึงก็กล้ามากนะที่มานอนที่นี่ นี่ไม้หล่นไหมครับ หรือว่ายังไง ไม่ใช่หรอก ตุงเป่งไปเองอะ ยังไงดิ เหนื่อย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 กับเกมนี้ เกมนี้ยากตรงอินฟราเรดเนี่ย ไอ้เหี้ย เปิดเปิดปิดปิดอยู่นั่นน่ะ 2กระจก2ถังอะไรยังอยู่เหมือนเดิม บัว2แก้ว2จาน2 ข้างนอก ข้างนอกนี่มัน ไม่มีอะไรนะครับ ข้างนอกอ่ะ คุณตุงเป่งนะ ตอนนี้ 1:30แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเงียบเกินไปละ มีบางอย่างแล้วแน่ๆ นี่ไง เลือดอีกแล้ว เลือดเลอะพื้น เลือดเลอะพื้น มีคนบอกว่าแคม8วงกลมตรงผนัง กดนี่ก่อน ถาดมหัศจรรย์ วงกลมตรงผนัง มันมีอยู่แล้ว อีจุดเหลืองเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เคยกดไปแล้ว กดให้อีกก็ได้เนี่ยอะแล้วดูแล้วจำนะ มีเสียงเด็กวิ่งเล่นในบ้านเนี่ยทุกคน เสียงเด็กวิ่งเล่นในบ้าน ทุกคน เด็กที่ไหนมาวิ่งที่นี่ ไม่เห็นมีเลย นี่อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรสักหน่อย โอ้ย Ghost Orb มาช่วยชีวิต Ghost Orb ขอบคุณนะ Ghost Orb มาช่วยเรา อันนี้มีป่ะ อีแบบ อีเชือกเถาวัลย์ตรงนี้มีอยู่แล้วป่ะ มีอยู่แล้วดิ ของบางอย่างก็ใกล้ซะเหลือเกิน นี่ไงมีป่ะ ป้ายเนี้ย ป้ายข้างบนเนี้ย สงสัยอยากรู้ เสียงเฮี้ย โอ้โห เฮี้ยเนี่ย โอ้โห มาทั้งโคตรเลยมึงเอ้ย เฮี้ย ตระกูลผู้ดูแลออนเซ็น เมื่อกี้ถ้ากดไม่ทันน่าจะตายนะครับ มันมีเสียงแบบดังขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้มีอยู่แล้วป่ะ อยากรู้ อีโคมไฟข้างบนเนี่ย อ่างล้างหน้าเปลี่ยนสีป่ะเนี่ย เปลี่ยนสีเปล่า ไม่สีแดงๆ ไม่นะ เขาบอกกูก็ทำเหมือนเดิมตลอด มึงคิดไปเอง ใช่ กูคิดไปเอง ก๊อกน้ำ เหี้ย กูเกลียดฉากนี้ที่สุดเลยแม่งดูไม่ออกเลย ดูไม่ออกเลยว่ามีอะไรหายหรือมีอะไรโผล่มาบ้าง กดหนังสือพิมพ์ดิ ไม่มีอะไร สายตากูกำลังมองไปที่อะไรอยู่เนี่ย ตอนนี้ อุ้ย หลังคาพัง หลังคาพังมาช่วยชีวิต ขอบคุณนะ ที่พังลงมา ผมกำลังสงสัยบางอย่างเว้ยทุกคนกำแพงเนี้ย มันมีอยู่แล้วเหรอวะ มีอะ เก้าอี้ถัง แก้วอะไรพวกนี้ก็กดหมดแล้วอะ มีอะไรอ่ะ ก๊อกน้ำนี้เหรอ เอ๊ะ นี่อะไรปะ ดำดำ เอามีอยู่แล้วอุ้ย4 ครั้งแล้วด้วยทุกคนชิบหายแล้วทุกคน4 ครั้งแล้วช่วยหน่อยเร็วตี 3แล้วเร็วช่วยกันเร็วช่วยกันทำมาหากินเร็ว หัวเด็ก หัวเด็กมาช่วยชีวิต ปิงปอง พี่ชาย เปิดบ้านให้หน่อยสิ พี่จ๋าคนดูเนี่ยยังไงฮะ คนดูช่วยหน่อยเร็ว ไม่มีเลยไม่มีคอมเมนต์ช่วยเหลือเลยตอนเนี้ย แม่ง นี่มีกระจกนี้อยู่แล้วป่ะ กดดูดิกดไปก่อนอยากรู้ มี ถ้ามีก็จะได้รู้ว่ามีไม่ได้ว่าอะไร เชี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยตรงนี้ เอ๊ะ กดดิ สุ่ม ตี 3:30แล้วนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดแล้วคือไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ขวดเขิด กดให้หมดกดดู ไม่อยากโดนแขวนก็เลยไม่กล้าคอมเมนต์ เอ้ยกำแพงขึ้นลาขอบใจนะที่มาช่วยกันหนังสือพิมพ์กล้องหนึ่งครับมีคนพูดว่าหนังสือพิมพ์กล้องหนึ่งหนังสือพิมพ์กล้องหนึ่งทำไมวะ ไปดูก่อนโอ้ยหนังสือพิมพ์มาแล้วจริงด้วย โอเค เฮ้ยมึงอย่ามาตัดภาพตรงนี้ดิ เสียงเหมือนมีตัวเมื่อกี้เนี่ย ยังไม่ปรากฏตัวหนังสือ คำเตือนใดๆนะครับตอนนี้ ประตูมันมีอะไรไม่รู้ทุกคน ไม่มี มีไหม intruder รอบนี้ไม่เห็นเลยนะ Intruder ใดวะ โอ้ยกำแพงหายกำแพงหาย ช่วยด้วยห้องโถงโดนปิดขอบใจนะที่โฉงฉางกันแบบนี้ ตี 4แล้วเราจะต้องล้างแค้นเราจะต้องรอด จากเรียวกัง เรียวกัง เรียวกังนำ เอ๋ อันนี้แม่งยากจริงกูกดเล่นๆกดตรงเหล็กตรงนี้เหล็กขาวๆนี่ไม่รู้มีอะไรไหม อาจจะไม่มี เสียงน้ำหยด ที่ไหนอะ อุ้ยกำแพงเปิดกำแพงขยายมีคนต่อห้องเสียงน้ำหยดห้องน้ำมะเนี่ยเอาดีๆ เดี๋ยวกูเจอไอ้ผีนั่นอีกแน่เลยเนี่ย ไม่ชอบมันน่ะถ้ามันมาทำไงเนี่ย ท่อเหล็กนี่มีอยู่แล้ววะ ไปเรื่อยแล้วกู ตี 4:30อีกแค่ครึ่งชั่วโมง คุณจะได้กลับบ้านไปหาครอบครัว ไปจากเรียวกังแห่งนี้ใครเห็นอะไรพูดนะ มันมีน้ำหยดติ๋งติ๋งอ่ะติ๋งหนังหนังตังหนิงจ้าเออเออเงยอ่ะมีอะไรอีกไหมอ่ะ คนเอาขวดอะไรมาวางวะเนี่ยไม่มีหรอก ชิต กูไม่เห็นอะไรเลยกูไม่เห็นอะไรเลย ไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอวะ เป็นไปไม่ได้หรอก มันเงียบเกินไปอ่ะ โอ้ยมันเงียบเกินไป นี่อะไร ก้อนดำๆนี่อะไรกดไปก่อนไม่มี เฮียเหลือ2โควต้าในการกดผิดครับเราห้ามกดผิดแล้วครับ กูอยู่เฉยๆจนถึงตี 5เลยได้ไหมเนี่ยเพราะกูหาอะไรไม่เจอแล้วตอนนี้ โต๊ะยาวผิดปกติ โต๊ะยืด อุ้ยเฮียอะไร ไม่เอาไม่เอาตัวอะไรไม่เอา6 นาทีสุดท้าย เสียงอะไรกึ่งกั้ง ขึงขัง ปึ้งปังดึงดัง2 1เลิกงาน พลาดไป2อันไม่รู้อะไรเหมือนกันนี่เฮียแต่ช่างแม่งแล้ว ผ่านแล้วอะเดผ่านแล้วอะเดเลียวกังเอ๊ะมีสถานที่ใหม่ถูกเปิดออกถ้าคุณพร้อมแล้วก็ลองไปดูได้เลยนะ อิบารากิ บ้านพักของอิบารากิเป็นบ้านไม้ที่ถูกเปลี่ยนแปลงภายนอกซ้ำแล้วซ้ำอีกมีร่องรอยบางอย่างถูกพบที่ชั้น2ด้วยนี่ อุ้ยไอ้ด่านเลียวกังนี่มี anomaly 45 อันเลยนะครับก็ผ่านเรียบร้อยนะสำหรับคลิปที่3นี้นะครับต้องแตกก่อน1ครั้งเสมอยังไงคราวหน้าเรามาดูอิบารากิ S Resident กันน่าจะเป็นบ้านผีเฮี้ยนที่สุดเดี๋ยวเราไป search ประวัตินี้ใน Google ดูว่ามีจริงไหมบ้านผีสิงที่อิบารากิถ้ามีจริงรอชมรอติดตามรอคอมเมนต์รอช่วยพิมพ์กันบ้างรอช่วยดูกันบ้างไม่ใช่เอาแต่กดหัวร่อต่อกระซิกวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ